สวัสดีครับพี่ๆร้านเสริมสวยและบาร์เบอร์รวมทั้งกลุ่มความงามไม่ว่าจะเป็นช่างแต่งหน้าช่างสักคิ้วนะครับแล้วก็ต่อขนตาด้วยนะครับวันนี้ได้ร่วมกับหลายภาคส่วนนะครับหลายๆท่านอาจารย์ที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิที่ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติได้ร่วมกันจัดตั้งนะครับโครงการศูนย์บริหารโควิดช่างผมและความงามเกิดขึ้นมานะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิดตอนนี้เนี่ยค่อนข้างรุนแรงมากนะครับแล้วก็พี่ๆร้านเสริมสวยแล้วก็บาร์เบอร์ของเรารวมทั้งกลุ่มของความงามได้รับผลกระทบมากๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในตัวแทนของกลุ่มนะครับที่จะช่วยเหลือพี่ๆร้านเสริมสวยในการพัฒนาคุณภาพชีวิตเดี๋ยวเราจะมีกลุ่มขององค์ความรู้มาช่วยในเรื่องของการให้ข้อมูลต่างๆในส่วนที่2ก็จะเป็นเรื่องกฎหมายเรื่องค่าเช่าเรื่องค่าพื้นที่ต่างๆที่พี่มีปัญหากับ ผู้ให้เช่านะครับเราก็จะมีหน่วยงานหรือคณะทำงานที่จะมาช่วยเหลือ ในการเจรจาต่อรองหรือการต่อรองกับภาครัฐในการที่จะขอเปิดร้านเสริมสวยในช่วงนี้หรือการฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มของร้านเสริมสวยของเราทุกคนเนี่ยให้เกิดขึ้นก่อนจะต้องทำยังไงบ้างในส่วนที่3ก็ส่วนของการตลาดเรื่องอาชีพเสริมต่างๆที่ผมกำลังจะหาอาชีพเสริมให้พี่ๆทำในช่วงนี้ที่ไม่ได้เปิดร้านทำผมนะครับเราจะมีอาชีพเสริมอะไรกันบ้างก็สามารถติดตามข่าวสารกับใน www.thdk.or.th กับเว็บนี้ได้เลยนะครับเพราะเป็นแหล่งรวมข้อมูลทั้งหมดเลยเดี๋ยวเราจะมีการโปรโมทให้ทราบอีกทีครับแล้วก็ฝ่ายบริการทุกๆท่านก็ จะอยู่ในกลุ่มของการที่จะช่วยเหลือในเรื่องของภาคสนามนะครับในการเข้าไปช่วยเหลือพาพี่ๆร้านเสริมสวยไปตรวจหรือติดเชื้อแล้วจะต้องเดินทางกลับบ้านเกิดอย่างไรและจะต้องมีการดูแลอย่างไรรวมทั้งเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆที่จำเป็นต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆหรืออาหารการกินต่างๆที่ขาดเหลือในกลุ่มของพวกเราเนี่ยทางทีมด่านหน้าก็จะเข้าไปลุยให้นะครับยังไงฝากโครงการนี้ไว้และลองติดตามตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมีข้อมูลต่างๆมากขึ้นให้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมในฐานะเป็นที่ปรึกษานะครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับ ช่างทำผมทุกท่านนะครับ ที่กระทบ ได้รับความเดือดร้อนนะครับ ก็เป็นโอกาสที่ดีที่ทางสมาคมได้ทำโครงการนี้มาก็จะช่วยเหลือพี่น้องช่างเสริมสวยอย่างน้อยไม่มากก็น้อยเราก็ยังได้ทำดีกว่าเราไม่ได้ทำอะไรกันเลยในวงการช่างเสริมสวยช่างผมเรา ชมรมหรือสมาคมก็ต้อง รับบริจาคกันมาแล้วต้องช่วยกันนะครับ ชมรมก็ต้องบริจาคช่วยนะครับ ไม่ใช่ว่า เรารับบริจาคอย่างเดียวเราก็ต้องบริจาคด้วยนะครับ ในส่วนคนที่มีนะครับ เราก็ต้องนั้น เพราะฉะนั้นจะทำยังไงให้กับวงการช่างผมช่างเสริมสวยเรา ได้ไปต่อได้นะครับ บางคน เราเข้าใจนะครับ คนที่มีก็ไม่เดือดร้อนแต่คนที่ไม่มีเนี่ยมันก็ไม่มีจริงๆ มันจะทำยังไงก็ผมก็ดีใจแทนช่างผมช่างเสริมสวยด้วยนะครับ ที่มีโครงการตรงนี้มาอย่างน้อยพวก ชมรมสมาคมหรือ ผู้ใหญ่ ใจดีทุกท่านนะครับก็ไม่ทิ้งเรา
สวัสดีค่ะ ทุกท่านที่อยู่ในอาชีพช่างทำผมและอาชีพความงามนะคะ เราด้วยใจจริงๆนะคะไม่เคยทอดทิ้งพวกท่านแล้วก็ไม่เคยลืมนะคะ ว่าทีมงานของเราเนี่ย จะต้องหาทุกวิธีการนะคะที่จะช่วยเหลือในอาชีพพวกเรานะคะเราด้วยจิตที่เป็นสาธารณะจริงๆค่ะที่จะเข้ามารับใช้แล้วก็ยินดีรับใช้แล้วให้ความช่วยเหลือในการครั้งนี้ค่ะ อาจารย์เองกับทีมงานของโรงเรียนแล้วก็ทางองค์กรเราได้ปรึกษากันนะคะแล้วก็ได้เข้าไปร่วมนะคะประชุมหลายๆครั้งในการที่จะต้องให้ความช่วยเหลือกับคนในอาชีพหลายครั้งตั้งแต่โควิดรอบที่แล้วจนมาถึงโควิดรอบนี้มันเป็นมหันตภัยที่ใหญ่หลวงมากๆในประวัติศาสตร์ซึ่งทางเราไม่ได้นิ่งนอนใจและไม่ได้หยุดคิดนะคะเราได้ร่วมกับหน่วยงานภายนอกเช่นสมาคมชมรมที่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะไม่ว่าจะเป็นสถาน การศึกษาที่เป็นเอกชนแล้วก็เป็นสถานศึกษาที่ไม่ใช่เอกชนเราก็ร่วมกันคิดโครงการกันขึ้นมาค่ะเราได้มีประชุมกันหลายรอบนะคะตั้งชื่อโครงการขึ้นมาเป็นโครงการศูนย์ช่วยเหลือโควิดอาชีพช่างทำผมและความงามเกิดขึ้นค่ะ เรายินดีรับใช้ด้วยจิตที่เป็นสาธารณะจริงๆค่ะเราและทีมงานจะช่วยพวกท่านสุดความสามารถและเราก็จะไม่ทิ้งท่านท่านจงคิดเสมอได้เลยนะคะว่ายังมีทีมงานอาจารย์สมเพชรอยู่นะคะแล้วก็ทีมงานช่างทำผมที่เป็นจิตสาธารณะอีกหลายๆท่านที่จะมาอยู่เคียงข้างคุณให้เดินต่อไปในอาชีพของเราค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมอาจารย์นิติศาสตร์สรรพสอน หนึ่งในคณะทำงานของ THDK นะครับเกิดจากการรวมกลุ่มของหลายๆสมาคม นะครับหลายๆภาคส่วนเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องช่างผมในเวลานี้นะครับ ในส่วนของผมที่จะต้องดูแลก็คือเราดูแลในส่วนของด่านหน้า ดูแลจากปกติที่เราเคยทำนี่แหละครับจากด่านหน้าว่าเราทำอะไรกันบ้าง เราเป็นตัวสะท้อนปัญหาจากช่างผมที่ติดเชื้อ ช่างผมที่รวมทั้งครอบครัวของช่างผมด้วยที่ติดเชื้อแล้วจะมีการแก้ไขมีการช่วยเหลือมีการนำส่งหรือว่า ดูแลกันยังไงนะครับฝากด้วยครับฝากด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับ